คำถาม ceramide ค่ะ หนึ่ง ceramide คืออะไรคะ
เซราไมด์เป็นไขมันประเภทหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเป็นส่วนประกอบของ Skin Barrier เซราไมด์จะทำหน้าที่เป็นกาวที่เชื่อมระหว่างเซลล์ผิวทำให้เซลล์ผิวแต่ละเซลล์เขาติดกันค่ะ เมื่อเซลล์เขาติดกันแล้วก็จะเป็นการป้องกันการสูญเสียน้ำออกทางผิว และป้องกันไม่ให้เชื้อโรคมลภาวะฝุ่นจากภายนอกเข้ามาสู่ผิวเราด้วยค่ะ นอกจากเซราไมด์แล้วยังมีไขมันประเภทอื่นที่เป็นส่วนประกอบของ Skin Barrier ด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือพวกกรดไขมันต่างๆค่ะ
สอง ceramide ช่วยอะไรบ้างคะ
เซราไมด์จะช่วยเพิ่มการสร้างน้ำมันของผิวนะคะทำให้ผิวของเรามีฟิล์มน้ำมันปกคลุมทำให้ผิวชุ่มชื่นและป้องกันเชื้อโรคจากภายนอกเข้ามา เซราไมด์ช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวแข็งแรง firm ยืดหยุ่นมากขึ้น จากงานวิจัย สอง ชิ้นนี้ระบุว่าเซราไมด์ลด melanin index คือลดปริมาณเม็ดสีลงทำให้ผิวเราดูสว่างขึ้น และช่วยลดความแดงหรือว่า erythema index ด้วยค่ะ ถ้าลดสองอย่างนี้แล้วจะทำให้สีผิวเราดูสม่ำเสมอขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใช้เซราไมด์เพื่อรักษาโรคผิวหนังต่างๆด้วยนะคะ เช่น โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังหรือสะเก็ดเงินค่ะ
สาม แบบทาหรือแบบกินอันไหนดีกว่ากันคะ
ปัจจุบันนี้ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าแบบทาหรือว่าแบบกินดีกว่า แต่ส่วนตัวหมอคิดว่าถ้าเราต้องการให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นจากการเติมเซราไมด์ใช้แบบทาก็ดูได้ตรงจุดดีค่ะ
สี่ อยากเพิ่ม ceramide แต่งบน้อยทำยังไงดี
มนุษย์เราสามารถรับเซราไมด์ผ่านจากอาหารที่ทานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ข้าว จมูกข้าว เวย์โปรตีน ไข่ไก่ นม มันหวาน ข้าวโพด ถั่วต่างๆค่ะ
ห้า เมื่อไหร่ถึงเห็นผลคะ
ก็ไม่ต่ำกว่า สามถึงหก เดือนถึงจะเริ่มเห็นผลนะคะ